สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง รักยม รักยม มีลักษณะเป็นไม้สีน้ำตาล และไม้สีขาว แช่อยู่ในน้ำมันใส่ไว้ในขวดเล็กๆ วิธีการทำรักยมนั้น จะต้องนำไม้มะยมตายพราย กับไม้รักตายพราย คือไม้ที่ยืนต้นตายเอง จะเรียกว่าตายพราย เชื่อกันว่า ไม้ที่ตายพราย จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ คนที่มีวิชาอาคม ก็จะนำไม้ทั้งสอง มาแกะเป็นรูปกุมารสองตน เรียกว่ารักกับยม จากนั้นก็จะนำรักยม แช่น้ำมันอาถรรพ์ น้ำมันว่านมงคล และทำพิธีให้มีวิญญาณมาสถิตในไม้ที่แกะสลักนั้น ถ้าจะให้ขลัง ต้องทำการปลุกเสก จนกว่ารักยมจะขยับได้ ถือว่ายิ่งดี รักยม ถ้าจะให้ขลังขึ้นไปอีก ก็จะมีการใส่ พายผงเถ้ากระดูก รวมกับน้ำมันพราย รักยม ช่วยให้ผู้เลี้ยงประสบความสำเร็จตามสิ่งที่ขอ เช่น การค้าขาย เรียกลูกค้า โชคลาภ แล้วแต่การขอ ซึ่งจะต้องมีของตอบแทน หลังจากที่คำขอนั้น ประสบความสำเร็จ ผู้ใช้จะต้องคอยดูน้ำมันหอม ที่ใส่ขวดรักยมอยู่เสมอ และระวังอย่าให้แห้งได้ เมื่อจวนจะแห้งหรือน้ำมันจันเหลือน้อย จำเป็นต้องเติม มิให้บกพร่องลงไปได้ ท่านว่ารักยม จะขึ้นและให้ผลแก่ตัวเจ้าของดีนัก ทั้งน้ำมันจันในขวดนั้น ก็สามารถใช้ทาคิ้ว ทาผม เป็นเครื่องสำอาง ที่ยังเสน่ห์ให้แก่ผู้ใช้เป็นอเนกประการ การตั้งวางบูชารักยม ห้ามตั้งวางในที่สูงกว่า หรือเสมอกับพระพุทธรูป พระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือองค์เทพต่างๆ สามารถเอาพกติดตัวไปไหนมาไหนได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี <laughs>